สวัสดีครับ ผม RinG`MM จากทีม Mango by TteSPORTS นะครับ จากเกม Point Blank วันนี้ผมจะมารีวิวมาลองใช้มาโครเมาส์ Ventus กันนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าใช้ในการแข่งขันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการดาวน์โหลดและทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่ Google พิมพ์ TTeSPORTS นะครับ แล้วก็เข้ามาที่เมาส์ รอเนี่ย แล้วก็เมาส์ Ventus นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้ กดเข้ามาที่นี่เลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาตัวดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยดาวน์โหลดนะครับ โหลดเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ นี่นะครับ แล้วโหลดเสร็จปุ๊บจะได้เจ้าตัวนี้มานะครับ อ่า แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวลูกซองแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยว มาปรับมาโครมาตั้งมาโครตามมาเลยนะครับ ไปที่ Open Macro ตั้งเป็นกดผมตั้งไว้ที่ New Macro ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็กด Delay Time เป็นให้มันไวที่สุดให้มันคลิกไวที่สุดก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมลองลองเทสมา ก็กด Record กดคลิกซ้าย เลขสาม เลขหนึ่ง แล้วกด Stop นะครับ แล้วกดโอเค แล้วมาที่หน้าตานี้นะครับ หน้าต่างนี้ก็ จากคลิกซ้ายตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น มาโครที่ผมตั้งไว้ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นนี่เป็นคลิกคลิกซ้ายก่อนนะครับ คลิกซ้าย ตัวนี้ก็ตั้งมาโครที่ผมตั้งไว้ก็เข้ามาที่นี่แล้วก็กด T key เป็นมาโครศูนย์หนึ่งที่ผมตั้งไว้ แล้วก็วันยิงคลิกธรรมดานะครับ เดี๋ยวก็ลองเข้ามาที่ในเกมเลยนะครับ มาห้อง ไม่กด เดี๋ยวลองมาเล่นกันเลยนะครับ ติด อันนี้ไม่มาโครนะครับ จะยิงช้าจะไม่สับ อันนี้ผมกดคลิกเดียวนะครับ คลิกที่ผมตั้งไว้ จะไม่สับนะครับ เดี๋ยวลองมาดูมาโครนะครับ ที่ผมตั้งไว้ นี่นะครับ จะสับเลยนะครับ ยิงปุ่มเดียว อาจจะแหลกนิดหน่อย ถ้าอยากเล่นลูกซองจริงๆ ควรจะเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนหัวกระสุนนะครับ ให้เป็นหัวกระสุน ไม่ไม่ไม่ใช่หัวกระสุนบาร์นะครับ ที่มันเป็นเพิ่มความแม่นยำอะครับ อันนี้บวกการแรง ครับผม ก็แนะนำเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ